ถ่ายคลิปมาเวลอีกแล้ว จอมขี้ดื้อมาอีกแล้วครับ นี่ข้าวต้ม ข้าวต้ม
เพิ่นบอกเจ้าบ่งัว
หนุ่มศรีเกษ บ้านหัวเหล่า พิมพ์ไปเบิ่ง มาแล้ว
บอกว่ายายศรีบ่งัว
ขนม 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 ทูจ้า จ้าครับ จ้าครับ เออ จ้าครับ ปอก ปอก โอ้ย เฮ็ดส่งคือเนาะ เฮ็ด มึงที่ผุนยกไหล่ เอ้ย จะแม่นคักเนาะเพิ่นนี่เนาะ เออ ปอก เออ
เห็นหอดเมียเจ้า
ปอก
สภาพเร็ว
สิกินข้าวต้มแล้วนี่เด้อ นี่เด้อ ปอกข้าวต้มแล้ว ขนมแล้ว ซองมึงแล้ว อ้าว ย้ำอันนี้ เออ ได้กินนมแล้ว บัดนี้คือสิบ่ให้ดอกเนาะ บัดนี้เนาะ นมน้อย จอมป่วน เอา ย้ำ ย้ำมึง เอาใส่ปาก เอาใส่ปาก กัด อุ้ย คำใหญ่แฮง เออ ได้ขนมแล้วไปไสเนาะ บ๊ายบายมึงบัดนี้ เอ้ย บ๊ายบายมึง ขอบคุณครับที่รับชม ติดตามนำนี้ด้วยครับ หนุ่มศรีเกษบ้านหัวเหล่านะครับ